สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Gleam นะคะ แต่ว่าเอ่ออาจจะต้องเคลียร์กันนิดนึงก่อน
ครับผม
เพราะชื่อ Gleam เนี่ยมีทั้งแพลตฟอร์มการตลาดตัวหนึ่ง แล้วก็มีภาษา programming ที่เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ คือประเด็นสำคัญเลย เราต้องแยก สอง อย่างนี้ออกจากกันก่อน วันนี้เราจะเน้นไปที่ Gleam ที่เป็นภาษา programming เท่านั้นครับ
ค่ะ
ซึ่งออกแบบมาเพื่อจะสร้างระบบที่เขาเรียกว่า type safe แล้วก็เอ่อขยายขนาดได้หรือ scalable นั่นเอง
ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะคะ ทั้ง Wikipedia เว็บไซต์ทางการของ Gleam เอง GitHub แล้วก็มีบทความภาษาไทยด้วย
ครับ เป้าหมายเราคือกลั่นเอาเฉพาะส่วนที่แบบว่าน่าสนใจจริง ๆ ของภาษาใหม่ตัวนี้ออกมาคุยกัน
งั้นเริ่มเลยดีกว่าค่ะ ภาษา Gleam นี่มันคืออะไรกันแน่คะ จากข้อมูลที่เห็นคือเป็นภาษา functional ใช่ไหมคะ แล้วก็ concurrent เน้นเรื่อง type safety ด้วย
ใช่ครับ หัวใจสำคัญเลยคือ Gleam เป็นภาษา statically typed
อ๋อ
ซึ่งอันนี้จะต่างจากภาษาที่เอ่อที่นิยมใช้กันบน Beam อย่าง Erlang หรือ Elixir ที่เป็น Dynamic Typing
ค่ะ
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือเขาออกแบบมาให้ compile ไปเป็นโค้ด Erlang ก็ได้ หรือจะ compile เป็น JavaScript ก็ได้เหมือนกันครับ
โห หมายถึงว่า เขียนโค้ดครั้งเดียว อาจจะรันได้ทั้งบนเอ่อเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ Erlang แล้วก็รันบนเว็บเบราว์เซอร์ได้ด้วยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ คือมาทำงานบน Beam ซึ่งก็คือ Erlang Virtual Machine ที่แบบว่าแข็งแกร่งมาก
ค่ะ อย่างที่ใช้ใน WhatsApp ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ตัวนั้นเลย แล้วก็มีระบบ concurrency ที่เรียกว่า actor model ที่ทรงพลังมากด้วย
อ๋อ Actor Model นี่พอจะอธิบายสั้นๆ ได้ไหมคะว่า มันเข้ามาช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ได้ครับ หลักๆ เลยคือมันช่วยจัดการงานหลาย ๆ อย่าง พร้อมกันได้ แบบว่าปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ
อืม
เหมือนเรามีพนักงานหรือ actor หลายคนทำงานแยกกันไปเลย แล้วก็สื่อสารกันด้วยการส่งข้อความทำให้ระบบโดยรวมไม่ล่มง่าย ถ้าเกิดมีส่วนใดส่วนหนึ่งเอ่อเกิดปัญหาขึ้นมา จะมี result type สำหรับจัดการ error ที่ชัดเจน คือจะไม่ใช้การโยน exception แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึง
อ๋อ ดีเลยค่ะ
แล้วก็มีเรื่อง immutable objects คือข้อมูลพอสร้างแล้วจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย
การที่ข้อมูล immutable นี่ฟังดูดีเรื่องลดบั๊กนะคะ แต่ในทางปฏิบัติมันทำให้เขียนโค้ดยุ่งยากขึ้นไหมคะ แบบว่าต้องสร้าง object ใหม่ตลอด
อืมอาจจะต้องปรับแนวคิดนิดหน่อยครับสำหรับคนที่มาจากภาษาอื่นที่แก้ข้อมูลโดยตรงได้ แต่โดยรวมแล้วมันช่วยให้โค้ดเราแบบว่าคาดเดาผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นข้อดีในระยะยาวครับ
ค่ะ
แล้วก็มี pattern matching ช่วยให้จัดการโครงสร้างข้อมูลซับซ้อนๆได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีปัญหาคลาสสิกอย่าง null pointer เลยครับ
โอ้โห นี่ดีมาก
ใช่ครับ แล้วก็ไม่มีการแปลงชนิดข้อมูลแบบเอ่ออัตโนมัติหรือ implicit type conversion ที่บางทีมันทำให้เรางงได้
ฟังดูเน้นประสบการณ์ที่ดีของนักพัฒนามากเลยนะคะ ลดความปวดหัวไปได้เยอะเลย แล้วก็มี Tail Call Optimization ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ จริงด้วยช่วยให้เขียนฟังก์ชัน recursive บางประเภท ได้แบบเอ่อมีประสิทธิภาพไม่เปลืองหน่วยความจำครับ
แล้วเรื่องเครื่องมือล่ะคะ การเริ่มต้นเขียน Gleam ยากไหมคะ เห็นในบทความบอกว่ามีเครื่องมือครบเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกจุดแข็งเลย คือ toolchain ของ Gleam เนี่ย พัฒนาด้วยภาษา Rust นะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับผม แล้วก็มาแบบครบเครื่องมาก มีทั้ง Compiler Build Tool ตัวจัด Format Code Package Manager ที่สำคัญคือใช้ร่วมกับ Haxe ของฝั่ง Erlang Elixir ได้ด้วย
อ๋อ ใช้ของเดิมได้เลย
ครับ แล้วก็มี Language Server สำหรับ Editor ต่างๆ ทำให้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่เนี่ยง่ายมาก แค่พิมพ์ Gleam New ใน Command Line ก็พร้อมใช้งานเลย
สะดวกมากเลยค่ะ
ครับ ความสามารถในการ compile เป็น JavaScript แล้วก็สร้าง TypeScript definitions ให้ด้วยเนี่ย ก็ทำให้ทำงานร่วมกับฝั่ง Front End หรือ Node.js ง่ายขึ้นไปอีก
ฟังดูเหมือนเขาใส่ใจ developer experience มากจริง ๆ นะคะ ภาษานี้มีมานานหรือยังคะ ประวัติคร่าว ๆ เป็นยังไงบ้าง
เอ่อเวอร์ชันแรก ๆ ถ้าจำไม่ผิดออกมาราวๆปี สองพันสิบเก้า ครับ แล้วก็เริ่ม compile ไป JavaScript ได้ตอนเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งหก
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งจะออกเวอร์ชันเสถียรคือ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เองครับ ไม่นานมานี้
อ๋อ ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ
ครับ ผู้พัฒนาหลักชื่อคุณลุยส์พิลฟอร์ด
นอกจากเรื่องเทคนิคแล้วมีอะไรน่าสนใจอีกไหมคะ อย่างพวกแนวคิดเบื้องหลัง หรือว่าชุมชนผู้ใช้งานอะไรแบบนี้ค่ะ
มีครับ ถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาเนี่ย จะเห็นคำว่า friendly หรือเป็นมิตรบ่อยมาก
อืม ใช่ค่ะ เห็นอยู่
คือเขาไม่ได้ตั้งใจให้แค่ตัวภาษาเป็นมิตรเข้าใจง่าย แต่ยังรวมถึงการสร้างชุมชนที่เปิดกว้างด้วย มี Code of Conduct ที่ชัดเจน เน้นความเท่าเทียม แล้วก็ต้อนรับทุกคนครับ
เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยค่ะ
ครับผม
สรุปแล้ว Gleam นี่ดูเหมือนจะเป็นภาษาที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจเอ่อ functional programming type safety แล้วก็ต้องการระบบที่มันขยายตัวได้เยอะ ๆ โดยอาศัยพลังของ Erlang วี เอ็ม
ครับ
แต่ก็ได้เอ่อ syntax หรือรูปแบบการเขียนที่ทันสมัย เป็นมิตร แล้วก็ยังเชื่อมต่อไปยังโลก JavaScript ได้อีกด้วย
ใช่ครับ ประเด็นนั้นสำคัญมาก แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เราอาจจะเกิดไปคิดต่อกันได้ก็คือ
ค่ะ
ด้วยแนวทางที่เป็นมิตร แล้วก็เน้นความปลอดภัยแบบนี้เนี่ย Gleam จะสามารถดึงดูดนักพัฒนาจาก Ecosystem อื่น ๆ อย่างเช่นเอ่อ Rust หรือ TypeScript ที่เขาคุ้นเคยกับ Type System แข็ง ๆ อยู่แล้ว ให้หันมาสนใจพลังของ Beam ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือ มันจะสร้างความแตกต่าง หรือหาจุดยืนของตัวเอง เมื่อเทียบกับภาษาบน Beam อย่าง Elixir ที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีชุมชนใหญ่กว่า แล้วก็แข็งแรงกว่าได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับการสำรวจภาษา Gleam ในวันนี้ก็น่าจะได้ภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ